สุดเศร้า สรพงษ์ ชาตรี เสียชีวิตแล้ว หลังป่วยโรคมะเร็งปอดหลายปี ข่าวเศร้าของวงการบันเทิง เพจดาราภาพยนตร์แจ้ง ข่าวเศร้าสูญเสีย พระเอกนักบุญ สรพงษ์ ชาตรี จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็ง เมื่อเวลา 15:51 น.ของวันที่ 10 มีนาคม 2565 สิริอายุ 71 ปี โดยระบุว่านับเป็นความสูญเสียครั้งสำคัญอีกครั้งของวงการบันเทิงไทย กับการจากไปของพระเอกนักบุญ พี่เอกสรพงษ์ ชาตรี ที่จากไปอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งที่ลุกลาม เมื่อเวลา 15:51 น.ณ ห้องพักผู้ป่วยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สิริอายุ 71 ปี โดยอาการของพี่เอกเริ่มทรุดหนักลงเรื่อยๆ อีกทั้งสัญญาณชีพอ่อนมากแล้ว ก่อนจะจากไปอย่างสงบ ทีมข่าว ninenews ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ